สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครกดติดตามขอให้ เฮงเฮงรวยรวยครับ วันนี้พบกับวัตถุมงคลนะครับ ของหลวงพ่อผองนะครับ วัดพรหมยานจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ กับรูปหล่อรุ่นสร้างมณฑปนะครับ ไตรบารมี3นะครับ กับปี 2554 นะครับ รุ่นนี้ก็จะมีทั้งพระบูชารูปหล่อและเหรียญหลังปั๊มเตารีดนะครับ รุ่นนี้เป็นรูปหล่อนะโอ้โห องค์ค่อนข้างจะสวยสมบูรณ์เลยนะครับจำนวนการจัดสร้างรุ่นนี้ก็ที่ผมดูน่าจะเป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองนะเนี่ยโอ้โหแต่ทองแดงกระไหลทองไม่มีในใบลาการซะด้วย <laughs> นี่ครับหมายเลขอยู่ข้างหลังนะเดี๋ยวขอซูมนะครับ รุ่นนี้ตอกเลขโค้ดชัดเจนนะเลขโค้ดด้านหลังเป็นเลขไทย1778โอ้โห ดูความคมสวยความคมชัด เป็นนี่ครับหล่อปั๊มนะครับหล่อปั๊ม นี่ครับที่สังคติก็จะมีต่อโค้ดว่า3นะครับก็ย่อมาจากไตรบารมี3นะครับ โอ้โหนี่น่าจะเป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองเลยนะเนี่ย โอ้โหเลขด้านหน้าก็เขียนหลวงพ่อผองนะครับอ่ะไปดูจำนวนการจัดสร้างก่อนครับจำนวนการจัดสร้างรุ่นนี้นะครับไม่เยอะนะประมาณ 7,000 องค์เท่านั้นนะครับกับพระปี54นะรุ่นนี้กับพระบูชาก็มี เนื้อทองแดงและเนื้อ ทองเหลืองนะครับองค์ละโอ้โหสร้างน้อยเห็นไหมครับ <laughs> แต่รูปเมื่อกี้รูปเหมือนปั๊มนะครับรูปเหมือนปั๊มเนี่ยก็มีเนื้อทองคำด้วย19องค์นะครับเนื้อเงิน99องค์เนื้อเงินอุดกิ่ง199เนื้อนวะ499เนื้ออัปก้า999และเนื้อทองฝาบาทเนี่ย1,999 องค์นะครับราคาจอง400นะเนื้อทองฝาบาทเนื้อทองแดงก็ราคาจอง350นะจัดสร้าง 2,999 องค์ส่วนพิมพ์เตารีดก็มีนะพิมพ์เตารีดก็มีเนื้อนวะ299แล้วก็ทองฝาบาท 1,999 องค์ถ้าเนื้อทองระฆังก็199ครับพระทุกองค์ก็ต่อคนละเลขกำกับตามที่แจ้งไปเมื่อกี้เลยโอ้โหมาดูอีกครั้ง ผมมาดูว่าเป็นเนื้ออะไรแต่ผมดูเนี่ยดูครับกระไหลทองออกเป็นเนื้อทองแดงเลยนะ ครับเนี่ยเป็นเนื้อทองแดงเลยนะ วันนี้ขอให้ทุกท่านและครอบครัวนะครับประสบแต่ความสุขความเจริญเนาะก็จะเอาพระรุ่นเก่าๆข้อมูลต่างๆมาให้ดูครับก็เป็นถือว่าเป็นอีกรูปหล่ออีกหนึ่งรุ่นที่สวยเลยนะครับเนี่ยวันนี้ขอให้ทุกท่านและครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับสวัสดีครับ